Attack on Titan ซีซั่นสุดท้ายกับการประกาศสงคราม สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan ทั้งหลาย ต้องขอบอกก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิปนี้ผมแนะนำว่าให้ไปรับชมอนิเมะก่อนนะ เพราะแน่นอนแหละครับว่าการดูยังไงก็แล้วแต่เนี่ยการรับชมด้วยตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ดีกว่าเนาะสำหรับอันนี้เนี่ยจะเป็นการพูดเจาะลึกนะครับเกี่ยวกับ Attack on Titan นะครับ อี พี ที่ ห้า นี้นะฮะซึ่งผมเนี่ยก็จะมีการพูดในส่วนของมังงะแล้วก็อนิเมะรวมกันด้วยนะครับเพราะว่าอนิเมะนั้นมันจะมีส่วนที่ตัดเยอะมากๆเลย จึงทำให้ก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยแต่ทำคลิปทั้งทีนะครับก็จะมาพูดแล้วกันว่าส่วนไหนบ้างนะครับที่ถูกตัดไปนะครับจะได้มาพูดนะครับให้มันเติมเต็มในคลิปนี้คลิปเดียว ทุกท่านนะครับที่ไม่ได้รับชมมังงะมาจะได้รู้เรื่องราวตรงนี้ไปด้วยนะครับโอเคนะครับก็ขอให้เข้าใจแล้วกันเนาะเผื่อบางท่านที่มารับชมคลิปนี้แล้วก็งงว่าเฮ้ยทำไมเนื้อหาตรงนี้มันไม่เห็นมีเหมือนในอนิเมะเลย ก็เป็นส่วนที่ผมเพิ่มเติมมาให้นะครับในส่วนของมังงะ โดยคลิปนี้นะครับจะเน้นเป็นการพูดคุยกันด้วยนะครับโอเค ไม่เสียเวลาถ้าอย่างนั้นเราไปรับชมกันเลย อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณ โดยเริ่มต้นของตอนนี้นะครับเป็นฉากการย้อนอดีตไปนะครับของพวกของไรเนอร์นะครับโดยพวกเขาทั้ง สาม คนนี้นะครับก็ทำการพูดถึงคุณลุงคนหนึ่งก็คือคุณลุงก่อนหน้านี้นะครับที่ทำการฆ่าตัวตายนะครับต่อหน้าพวกเขาในตอนนั้นเนี่ยในอดีตที่ผ่านมานะครับว่าเฮ้ยทำไมลุงเนี่ยถึงต้องคิดแบบนั้นด้วย ซึ่งในท้ายที่สุดนะครับทางด้านไรเนอร์ก็รู้ในวันนี้แหละครับเป็นเพราะว่าลุงคนนั้นเนี่ยก็คือต้องการให้ใครสักคนมาตัดสินโทษของเขาในสิ่งที่เขานั้นได้ก่อเอาไว้ ซึ่งก็เหมือนกับไรเนอร์นะครับไรเนอร์ก็คิดแบบนั้นด้วยเช่นกัน เพราะเขาก็รู้สึกผิดนะครับกับโทษของเขาเหมือนกันนะครับที่เขาเคยทำไว้กับชาวพาราดิสโดยเหตุการณ์นะครับถูกตัดมาในปัจจุบันแล้วนะครับทางด้านเอเลนทำการทักทายทางด้านของไรเนอร์เลยครับโดยการทักทายนะครับโดยน้ำเสียงพยายามให้เป็นมิตรที่สุดเลยนะครับว่าเฮ้ยเราไม่ได้พบเจอกันมานานเนี่ยสี่ปีแล้วนะแต่สีหน้าของทางด้านเอเลนนั้นนะครับมันไม่ได้เป็นมิตรเลย ส่วนทางด้านเจ้าหนูฟัลโก้นะครับที่เป็นสื่อกลางคล้องใจนะครับให้กับทางด้านไรเนอร์กับเอเลนนั้นมาพบเจอกัน ก็ถึงกับงงแล้วก็ตกใจเลยแหละครับเพราะดูเหมือนว่านะครับทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนเก่ากันก็จริง แต่มันดูมีอะไรนะครับที่มันแปลกๆไปหน่อย ซึ่งเอเลนนั้นก็เลยทำการแก้ตัวแหละครับว่าพอดีเนี่ยมีเรื่องให้คุยเยอะแยะไปหน่อยก็เลยแบบว่าไม่รู้จะคุยเริ่มจากตรงไหนดี ซึ่งทางด้านของไรเนอร์นั้นนะครับเขาก็แบบว่ายังสั่นเครืออยู่แหละครับที่เห็นทางด้านเอเลนนั้นมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่ ซึ่งเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปนะครับทางด้านผู้นำของตระกูลไทเบอร์นะครับอย่างทางด้านวิลลี่พี่แกนะครับก็รู้สึกหวั่นๆใจนิดหน่อยนะครับในการส่องกระจกอยู่แหละครับเพราะว่าพี่แกนั้นก็จะทำการพูดต่อหน้าทุกคน แต่ทันใดนั้นเองนะครับคนของตระกูลอซูมาบิโตะนะครับก็ปรากฏตัวขึ้นอ่ะเดี๋ยวต้องบอกก่อนแล้วกันนะครับว่าคนนี้จะมีส่วนสำคัญในอนาคตมากๆเลยนะครับขอให้ทุกคนนั้นจำคนนี้เอาไว้นะเพราะว่าอนาคตนี้คนคนนี้เนี่ยจะมีบทบาทที่สำคัญ โดยในตอนนี้นะครับทางด้านวิลลี่นะครับเขาก็รู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเป็นเพราะว่าเขานั้นเนี่ยจะต้องไปพูดนะครับต่อหน้าเวที และเหตุการณ์ก็ถูกตัดไปอีกหนึ่งครั้งนะครับที่เป็นการพูดคุยกันระหว่างไรเนอร์กับเอเลนโดยในตอนนี้ก็มีการอธิบายแหละครับว่าเอเลนกับไรเนอร์เนี่ยอยู่ภายใต้นะครับอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งอยู่ ซึ่งแน่นอนแหละครับว่าบนอพาร์ตเมนต์นั้นเนี่ยก็จะมีทั้งเด็กผู้หญิงหรือคนแก่อะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่เต็มไปหมดเลย เพราะต้องการจะดูนะครับการพูดปราศรัยนะครับของตระกูลไทเบอร์ ซึ่งเอเลนในตอนนี้นะครับมือของเขาเป็นแผลนะครับซึ่งแน่นอนแหละว่าถ้าเอเลนมือเป็นแผลแบบนี้นะครับเขาจะสามารถเป็นไททันได้ ซึ่งด้านเจ้าหนูฟัลโก้นะครับเมื่อเห็นว่าทางด้านของเอเลนกับไรเนอร์ทั้งสองคนนะครับได้มาพบเจอกันแล้วเขาจึงขอตัวนะครับออกไปข้างนอกแต่ทางด้านเอเลนนะครับทำการห้ามเอาไว้โดยการบอกให้เจ้าหนูฟัลโก้อยู่ที่นี่แหละทำการพูดคุยนะครับอยากจะเล่าเรื่องราวต่างๆให้เจ้าหนูฟัลโก้ได้ยินด้วยเช่นกันและเหตุการณ์ถูกตัดไปอีกหนึ่งครั้งนะครับก็จะเป็นการตัดไปนะครับที่ทางด้านแม่ของไรเนอร์แล้วก็ทางด้านพ่อนะครับของทางด้านแอนนี่ด้วยโดยทั้งสองคนนะครับก็มารับชมนะครับการปราศัยในครั้งนี้ซึ่งทางด้านของแม่ของไรเนอร์ดูรู้สึกจะภูมิใจนะครับในลูกชายของตัวเองมากๆเลยซึ่งในตอนนี้นะครับทางด้านแม่ของไรเนอร์นะครับได้ทำการพูดปลอบใจนะครับทางด้านพ่อของแอนนี่แหละครับว่าทางด้านแอนนี่นั้นเนี่ยได้จากไปนะครับอย่างสมเกียรติแล้วแต่ว่าพ่อของแอนนี่นะครับกลับไม่คิดอย่างนั้นนะครับเขากลับสวนออกมาโดยเขาคิดแหละครับว่าทางด้านแอนนี่นั้นยังมีชีวิตอยู่เพราะว่าเธอนั้นเคยให้สัญญาว่าจะกลับมาซึ่งในตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าบุคคลสำคัญของโลกใบนี้เนี่ยก็มารวมตัวกันที่นี่หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกขุนนางเอ่ยนะครับหรือว่าบุคคลสำคัญเอกอัครราชทูตนะครับของหลายประเทศหรือจะเป็นนะครับสำนักข่าวดังๆต่างๆนะครับก็มาที่นี่หมดเลยซึ่งทำให้นะครับเราได้รู้เลยแหละครับว่าอำนาจของตระกูลไทเบอร์นั้นเนี่ยเป็นอะไรที่มันสุดยอดจริงๆตัดไปยังด้านฝั่งของเอเลนนะครับแล้วก็ทางด้านของไรเนอร์นะครับทางด้านไรเนอร์ก็ยังช็อกอยู่แหละครับกับการที่ได้พบกับเอเลนซึ่งด้านเอเลนนะครับได้บอกกับไรเนอร์เลยแหละครับว่าเขานั้นเนี่ยมาที่นี่ก็ทำแบบเดียวกับไรเนอร์ยังไงล่ะและเขาก็บอกเลยแหละครับว่าเขานั้นก็เหมือนกับไรเนอร์ในตอนนั้นยังไงเพราะเขานั้นไม่มีทางเลือกยังไงไม่มีทางเลือกเหมือนกับไรเนอร์แต่เอเลนนะครับบอกให้ไรเนอร์นะครับทำการฟังนะครับในสิ่งที่ตระกูลไทเบอร์กำลังจะพูดหน้าเวทีดีกว่าเพราะสถานที่ที่เขาอยู่นะครับสามารถนั่งฟังได้นะเสียงมันลอดเข้ามาซึ่งทางด้านวิลลี่นะครับผู้นำตระกูลไทเบอร์นะครับได้ทำการเล่าเรื่องราวนะครับอดีตการนะครับว่าทางด้านชาวเอลเดียนั้นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างโดยก็มีการเล่าแหละครับว่าจักรวรรดิเอลเดียนั้นน่ะใช้พลังนะครับของทางด้านไททันในการเป็นเครื่องมือนะครับในการปกครองโลกใบนี้โดยเขาทำการบอกแหละครับว่าด้วยผลวิจัยเนี่ยมีการวิจัยไว้แล้วแหละครับว่าทำให้ประชาชนในโลกนะครับถ้าอยู่ในตอนนี้เนี่ยสามารถสูญพันธุ์ได้มากกว่าสามครั้งเลยด้วยซ้ำจากเหตุการณ์ครั้งนั้นซึ่งเขาก็ได้เล่าต่อแหละครับว่าด้วยความที่ว่าพวกไททันเนี่ยทำการฆ่าผู้คนอะไรต่างๆมากมายแล้วจนในท้ายที่สุดนะครับพวกที่ครอบครองพลังไททันอยู่ก็ทำการนะครับเข่นฆ่ากันเองนะครับเพื่อแย่งชิงความยิ่งใหญ่จนเป็นจุดเริ่มต้นของมหาสงครามไททันจึงทำให้ก่อนหน้านี้ผู้ถือครองพลังไททันทั้งแปดนะครับก็ตกอยู่ในวังวนแห่งกบฏนะครับแห่งการหักหลังกันการฆ่าฟันกันเองนะครับอย่างไม่จบสิ้นจนทำให้นะครับเกิดนักรบคนหนึ่งนะครับนักรบคนนั้นชื่อว่าฮีรอสผู้ยิ่งใหญ่ซึ่งด้านฮีรอสนั้นใช้ข้อมูลข่าวสารนะครับในการล่อลวงจนในท้ายที่สุดนะครับจากการร่วมมือกันนะครับกับตระกูลไทเบอร์จนทำให้นะครับกษัตริย์ฟลิกนะครับผู้ที่ครอบครองต้องหนีออกไปนะครับทำการกบดานที่เกาะสวรรค์นะครับจากการร่วมมือกันครั้งนั้นก็เลยทำให้ผู้คนนะครับต่างตบมือกันเลยล่ะด้วยความยิ่งใหญ่นะครับจากการช่วยเหลือในตอนนั้นซึ่งผู้นำตระกูลไทเบอร์ก็ได้บอกแหละครับว่ากษัตริย์ฟลิกเนี่ยที่ทำการหนีไปได้ครอบครองนะครับไททันกว่าสิบล้านตนนะครับซึ่งเฝ้าคอยอยู่บนเกาะนั้นนะครับพร้อมด้วยพลังที่สามารถขยี้โลกนี้ให้กลายเป็นผุยผงได้เหตุการณ์นะครับจึงถูกตัดไปยังด้านของเอเลนกับไรเนอร์อีกหนึ่งครั้งนะครับเอเลนก็เลยบอกแหละครับว่าด้วยเหตุผลนี้ใช่ไหม ที่นายเนี่ยถึงต้องมาทำลายกำแพงใช่ไหมล่ะเพราะว่าพวกนายเนี่ยอยากจะปกป้องโลกใช่ไหมสิ่งที่พวกนายต้องการเมื่อไรเนอร์นะครับได้ยินแบบนั้นนะครับพี่แกก็ยิ่งเครียดไปอีกแหละครับด้วยเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปทางด้านของพีคแล้วก็แกเลียสนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็กำลังถูกนำตัวไปนะครับไปณสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับซึ่งทางด้านพีคนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าเธอนะครับจะเกิดข้อสงสัยบางอย่างนะครับเธอก็เลยทำการชวนคุยนะครับกับผู้คุมแต่ผู้คุมนั้นนะครับก็ไม่ค่อยอยากจะพูดจาด้วยสักเท่าไหร่นะครับโดยพีคก็บอกเลยแหละครับว่าเธอนั้นเนี่ยรู้สึกคุ้นๆนะครับกับคนคนนี้มากๆเลยซึ่งในนั้นเองนะครับทางด้านพีคนะครับอยู่ดีๆก็ไปกอดชายแปลกหน้านะครับโดยการเป็นว่าเป็นการขอบคุณอะไรแบบนี้แหละครับที่ว่าสนับสนุนเธอมาโดยตลอดเลยแล้วก็เธอนะครับก็กลับมานะครับแล้วก็เดินไปนะครับตามทางที่ว่าผู้คุมนั้นได้พาไปซึ่งผลปรากฏว่านะครับทางนั้นมันเป็นกับดักนะครับทำให้พวกเขานั้นต้องหล่นลงไปนะครับในกับดักและเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปนะครับทางด้านของไรเนอร์กับเอเลนอีกหนึ่งครั้งทางด้านฟัลโก้นะครับเขารู้สึกได้เลยแหละครับว่าทางด้านของไรเนอร์กำลังรู้สึกหวาดกลัวนะครับทางด้านของเอเลนเขาก็สงสัยแหละครับว่าเป็นเพื่อนเก่ากันไม่ใช่หรอแล้วทำไมถึงได้กลัวขนาดนั้นซึ่งดูเหมือนว่าฟัลโก้นะครับเขาเริ่มจะรู้แล้วแหละครับว่าเพื่อนเก่าที่หมายถึงน่ะน่าจะเป็นคนจากเกาะสวรรค์หรือเปล่าเพราะด้วยเวลาสี่ปีนะครับที่ไม่ได้เจอกันสี่ปีนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ทางด้านไรเนอร์นะครับกำลังทำภารกิจอยู่จึงทำให้นะครับทางด้านฟาลโก้นะครับเขาตกใจเลยแหละครับเพราะเขานั้นโดนเอเลนหลอกเขาให้แล้วโดยเหตุการณ์นะครับถูกตัดไปที่บนเวทีอีกหนึ่งครั้งนะครับโดยผู้นำตระกูลไทเบอร์ได้บอกเลยแหละครับว่าตระกูลของเขานั้นสืบทอดนะครับพลังไททันค้อนสงครามมาแล้วรุ่นต่อรุ่นซึ่งวันนี้นะครับพวกเขาจะเปิดเผยความจริงเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ความจริงนะครับจากเมื่อร้อยปีที่แล้วนะครับเรื่องมหาสงครามไททันโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าคนที่หยุดนะครับสงครามครั้งนี้ไม่ใช่ฮีโร่ไม่ใช่ตระกูลไทเบอร์ไม่ใช่ทั้งคู่เลยเป็นเรื่องนะครับที่อุปโลกขึ้นมาเองแต่ชายผู้ที่หยุดสงครามครั้งนี้นะครับก็คือกษัตริย์ฟริกนะครับผู้ที่ครอบครองพลังไททันราชาก่อนหน้านี้โดยกษัตริย์ฟริกคนนี้นะครับเป็นกษัตริย์ฟริกนะครับลำดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับโดยเขานั้นเห็นนะครับว่าจักรวรรดิเอลเดียนั้นเนี่ยทำแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนะครับที่มันแบบว่าวุ่นวายนะครับหรือว่าทำให้ผู้คนนั้นเดือดร้อนมานะครับในหลายชั่วคนเขารู้สึกเหนื่อยนะครับรู้สึกว่าสงครามนั้นมันน่ารังเกียจจึงทำให้เขานะครับตัดสินใจในการร่วมมือนะครับกับตระกูลไทเบอร์เพื่อนำตัวเองนะครับเข้าแลกเพื่อให้ประวัติศาสตร์ของชาวเอลเดียนั้นได้จบไปโดยการที่เขานะครับให้ตระกูลไทเบอร์เนี่ยแล้วก็ฮีโร่นะครับเป็นฮีโร่ส่วนเขาเองนั้นนะครับจะย้ายไปอยู่ที่อื่นซะซึ่งทางด้านกษัตริย์ฟริตได้พูดไว้แหละครับว่าใครก็ตามที่เข้าไปคุกคามนะครับความสงบสุขในกำแพงแล้วหรอก็นะครับจะต้องเผชิญกับไททันกว่าสิบล้านตนแต่ความจริงแล้วนะครับมันไม่ใช่แบบนั้นเป็นเพราะว่านะครับเขามีความมั่นใจว่าทายาทรุ่นต่อๆไปนะครับจะสืบทอดเจตนารมณ์ของเขาคาวฟิกนะครับจึงได้ทำการสร้างสัตยาบันขึ้นมานะครับเรื่องการละทิ้งสงครามโดยมีแค่สายเลือดราชวงศ์เท่านั้นที่จะสามารถใช้พลังไททันราชาได้นะครับซึ่งพลังไททันราชานี้จะสามารถควบคุมนะครับก็คือไททันเนี่ยทั้งโลกนี้ได้เลยจึงทำให้นะครับก็เลยมีแค่คนตระกูลนี้เท่านั้นที่สามารถใช้พลังนี้ได้ซึ่งด้วยเจตนารมณ์นะครับของคาวฟิกนะครับที่หนึ่งร้อยสี่สิ สิบห้า ในตอนนั้นว่าจะไม่มาโจมตีคนอื่น จึงทำให้นะครับพวกของชาวมาเลในตอนนี้เนี่ยก็เลยไม่ถูกไททันนะครับในการโจมตีเมื่อสิ่งที่ทางด้านนะครับผู้นำตระกูลไทเบอร์พูดไปนะครับเล่นเอาประชาชนนะครับหรือว่าผู้นำประเทศต่างๆต่างตกใจเลยแหละครับเพราะพวกเขาก่อนหน้านี้นะครับได้รับข้อมูลมาว่าชาวเกาะสวรรค์เนี่ยก็คือกษัตริย์ฟริตเนี่ยแหละครับก็คือจะเป็นคนที่ทำลายล้างโลกไปแต่แท้ที่จริงแล้วนะครับปรากฏว่ากษัตริย์ฟริตนั้นไม่ต้องการอะไรแบบนั้นเลยจึงทำให้พวกเขานะครับก็รู้สึกสับสนแต่ทันใดนั้นเองนะครับตระกูลไทเบอร์นะครับก็ได้ทิ้งระเบิดก้อนใหญ่มาเลยนะครับในการพูดคุยโดยการที่เขาบอกเลยแหละครับว่าในตอนนี้เนี่ยบนเกาะสวรรค์นะครับหรือว่าที่พวกเอเลนอยู่เนี่ยมีคนต้องการจะทำลายนะครับเจตนารมณ์ของกษัตริย์ฟิตนะครับที่ต้องการอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเลนะครับก็คือไม่ต้องการยุ่งกับใครแล้วได้ทำการนะครับทำลายเจตนารมณ์นะครับของกษัตริย์ฟริตไปซะนะครับแล้วก็คนคนนั้นเนี่ยทำการแย่งชิงนะครับพลังไททันราชาจากตระกูลกษัตริย์ฟิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งในตอนนี้นะครับเขาก็บอกเลยแหละครับว่าพวกเขาเหล่านั้นต้องการจะต่อต้านนะครับความสงบสุขของโลกใบนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งเขาคนนั้นนะครับก็มีนามว่าเอเลนเยเกอร์นั่นเองนะครับก็ทำการประกาศแหละครับว่าตอนนี้เนี่ยเอเลนเนี่ยต้องการมาทำลายล้างโลกประมาณนั้นนั่นแหละครับซึ่งเหตุการณ์ถูกตัดไปยังด้านของไรเนอร์กับเอเลนนะครับไรเนอร์เนี่ยตอนนี้เขาล้มลงไปกองกับพื้นนะครับด้วยความเสียใจเอเลนนะครับจึงจับมือทางด้านของไรเนอร์ขึ้นมานะครับเพื่อทำการจับมือ shake hand กันและทันใดนั้นเองนะครับวิลลี่นะครับทำการประกาศสงครามนะครับกับชาวเกาะสวรรค์หรือพวกของเอเลนเพราะว่าต้องการทำลายล้างพวกเอเลนไปให้หมดจึงทำให้เอเลนนั้นนะครับต้องทำการเปลี่ยนแผนของตัวเองซะนะครับโดยการที่เขาแปลงร่างเป็นไททันในทันทีจนทำให้นะครับเขาปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าชาวโลกเลยแหละครับความน่ากลัวของพลังไททันของเอเลนและเขานะครับทำการฆ่านะครับผู้นำตระกูลไทเบอร์ในทันทีแล้วก็เป็นการจบตอนไปนะครับจากความเสียหายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้คนในตรงนั้นหรือใครก็แล้วแต่นะครับต้องล้มตายไปนะครับจากการที่เอเลนนั้นทำการแปลงร่างเป็นร่างไททันก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็น Attack on Titan นะครับ อี พี ที่ห้านะครับซึ่งถามว่าตอนนี้เนี่ยทำการตัดเนื้อหาต่างๆเยอะไปไหมก็ถือว่าตัดน้อยนะครับถือแทบไม่ได้ตัดเลยด้วยซ้ำนะครับจะมีตัดไปนะครับในบางส่วนเท่านั้นเช่นเบื้องหลังการพูดคุยกันนะครับระหว่างผู้นำตระกูลไทเบอร์กับทางด้านผู้การมากัสนะครับส่วนอื่นก็ไม่ได้ตัดอะไรเยอะแยะนะครับก็ตอนนี้ถือว่าจัดเต็มเลยนะจึงทำให้นะครับในเรื่องตอนนี้ก็เลยยังไม่ได้ดำเนินไปมากเท่าที่ควรนะครับแต่เขาเข้าใจได้เพราะว่าตอนนี้นั้นก็จะมีข้อมูลข่าวสารนะครับหรือว่าข้อมูลต่างๆที่มันแบบว่าตัดไม่ได้จริงๆเต็มไปหมดเลยจึงทำให้เรารู้เรื่องราวต่างๆนะครับของเรื่องไททันเลยละสำหรับตอนนี้และเหมือนเดิมนะครับหากใครนะครับอยากจะรับชมเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับ Attack on Titan คอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยอันนี้นะครับเป็นการพูดคุยสรุปนะครับเกี่ยวกับตอนนี้นะครับก็ในตอนนี้ก็ไม่ได้ตัดอะไรเยอะก็เลยไม่ได้มีอะไรพูดที่มันเพิ่มเติมขึ้นไปเยอะมากกว่าเดิมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือ Facebook Fanpage นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ